สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Jazz GK นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อ RE30 นะครับ คันนี้พิเศษตรงที่ทำเอาล้อใหม่ทำสีเลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง R1R 195/50 นะครับ สวยมากๆเลยนะเดี๋ยวผมให้ดู รอบคันก่อนนะล้อจะเป็นสีเข้มนะครับสูตรทางร้านก็สีมันก็ไม่ได้เข้มมากนะครับก็เป็นสีเทียบแท้จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นสีเดียวกับล้อญี่ปุ่นโมเดลใหม่นะครับพวกโมเดล ปีใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนคันนี้จัดทรงด้วย stud silver เรียบร้อยแล้วนะครับผม รอบคันนะ ให้ดูรอบคันเลยนะ ล้อจะเป็นสเปคออฟ35ทั่วไปนะครับ ไม่ล้นนะข้างหน้าก็ล้นนิดหน่อยนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวผมจะลอง เอานิ้วมือเนี่ยครับสอดเข้าไปนะครับความเตี้ยของ stud silver ด้านหน้านะครับ ยัดตรงๆไม่เข้านะครับต้องเอียงนะอันนี้คือเขาเรียกว่าจัด fitment ให้ อมยางนะครับในสเปค50นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับจัด fitment ให้มันอมก็สวยนะครับ อยู่ประมาณ52มิล53มิลประมาณนี้นะครับให้มันเตี้ยลงมาเหลือ53มิลนะ อันนี้ก็เกือบเข้าได้นิดนึงนะครับแต่ก็ต้องมีเอียงบ้างนะครับ ประมาณนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อก็ต่อเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวล้อตัวนี้จะเป็น RE30 นะครับ ทำสีเข้มสูตรทางร้านหรือว่าอีกเรียกอีกสีหนึ่งว่าสีเทียบแท้ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ รัดด้วยยาง R1R 195/50 นะครับ ล้อจะเป็นขอบ15กว้าง7 off 35นะ ตัวนี้ผมทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ สีจะออกโทนเข้มนะถ้า ไม่เข้มมากแต่ก็เป็นโทนแบบเทียบเลยนะครับเทียบแท้มากเลยนะครับ ล้อจะเป็นสียิงทรายนะครับเอาล้อที่มียิงทรายมาทำมันจะสวยอยู่แล้วนะครับเนี่ยเป็นสียิงทรายนะครับเป็นสีทรายเดิมเลยนะ แล้วก็มีการไดขอบนะครับ สีกับสีล้อกับสีก้านจะคนละ สีก้านกับขอบไดเนี่ยจะคนละสีกันนะครับอันนี้จะออกทองกว่านะครับอันนี้จะออกเข้มกว่านิดนึงนะครับ แล้วด้วยรัดด้วยยาง R1R นะครับคือยาง Made in Japan นะครับเป็น 195/50 ดอกยางจะเป็น ต้นแบบของลาย ปลาหมึกที่เขาพูดกันเลยนะครับล้อจะยางจะเป็นลายปลาหมึกนะครับตัวนี้จะมี rim guard ป้องกันขอบล้อนะครับ ยางตัวนี้มีค่า tread wear ที่ต่ำมากๆแล้วก็หนึบมากๆเลยนะครับ เหมาะกับสายซิ่งนะครับ ใช้งานได้เลย ยางตัวนี้ตอนนี้นะครับราคาปี20อยู่ที่ 3,000 กว่าบาทเองนะครับ ปี21ยังไม่เข้านะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้ที่ผมเลยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับผม 0945409999 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดี